สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนเที่ยงพี่น้อง ยายบุญ สิพาติ๊บข้าวไปไสเหรอ ฮะ ไปกินแกงหน่อไม้ ยายบุญพายติ๊บข้าวไปกินแกงหน่อไม้อยู่เถียงยายลุน เอ้า พวกนางสิไปทางใด หึ
เรือสำราญค่ะ
อำมาลา นางจะใส่ชุดไปเล่นน้ำ แดดเด้พี่น้อง แต่มื้อนี้ก็บ่ถึงขนาดว่าฮ้อนเนาะ ก็อุ่นๆอยู่ เพราะว่ามันลมอากาศเย็น หน้าแล้ง แนมไปทางไหนก็แห้งแล้ง ป๊าด บักทันคือสุกหลายแท้ แนมไปคือล้นกองอยู่ วันนี้อยู่กันแค่นี้นะจ๊ะ เจแหล่กับแม่น้องเมย ไปขายเห็ดกับขายหมากโมน้อย เดี๋ยวหกถุง สองกะละมัง เก็บวันนี้ เดี๋ยวมาดูกับข้าวยายลุนยายมานะจ๊ะวันนี้
แกงหน่อไม้ถุงพี่น้อง
หนีไม่พ้นแกงหน่อไม้อีกแล้ว อันนี้เป็นหน่อไม้ดองนี่พี่น้องเนาะ เขาดองเขานึ่งใส่ถุงไว้ อุ้ย เป็นตาแซ่บแท้เด้ เพิ่นแกงหน่อไม้ ใส่หมากบวบน้อย ใส่กระดูกงัวพร้อมเนาะ หมากบวบในสวนเพิ่นเป็นหมากแล้วเด้พี่น้อง แต่ของบ่าวหมียังบ่ทันเป็นหมากอยู่
โอ้ย จนจะปลูกแกบ่ทันเกี่ยวข้าว
อาหารเที่ยง บ่มีผู้อยู่พี่น้องจ๋า ก็สิเงียบเหงา จักเข้าไปทางใดเบิด ตื่นมาก็เวียกไผงานมันเนาะ แตกหนีโคบๆ ยังเหลือแต่ยายมากับยายลุนอยู่นี่ สิได้ตำละบ่เหรอ
คนไว้ก่อน
เครือที่สองบ่นี่
แม่น เครือที่สอง
อันนี้เครืออันแพนะ
แม่น แล้วปั้นอีกว่าสิปั้นอันคนไว้อีกเครือที่สาม
อันนี้เพิ่นค้นหูพี่น้อง มื้อที่สอง อันเมื่อวานนี่แล้วแล้ว อันเครือดำๆนะ อันนี้จะเป็นขาวดำ อันนี้เป็นผ้าตาม่องหรือผ้าตาหมากฮอดนั่นล่ะ นี่ พื้มน้อยเนาะ พื้มเก่า ก็เลยอันน้อยๆ มันจักวานี่นะ
เอา 8 ก่อนนะ เองจะเอาลายแบบคน
8 วานั่นเอง 8 วาแขนนี่แหละพี่น้อง นี่ใส่ยาลีนะ ว้าย ก็เดี๋ยวยังนอนกินบ้านกินเมืองอยู่
สบายดีพี่น้อง
นอนเฝ้าสมบัติหยังยายลีอยู่เถียงนะเหรอ
โอ้ย คือไฟใส่เตา บ่ได้นอนดอก
เรามีธุรกิจส่วนตัวนะจ๊ะยายลี ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นหน้า ธุรกิจเชื้อเพลิงนั่นเอง
โอ้ย คืนนี้ก็ไม่เชิญมาสู่ไปเยี่ยงตั๊กแตน
เผาถ่าน
ได้บ่ ได้ดอกถ้วยน้อยนึงแล้ว ของเราลงไปนี่ให้สองคน
ไปเยี่ยงตั๊กแตนว่าซั่นเมื่อคืนนี่
ไปปะคือไปเยี่ยงตั๊กแตนหัว
ข้อยว่าสิซื้อมาเลี้ยงอยู่ กำลังสิสั่งอันกระสังอันตั๊กแตนมาแต่ไทยพุ้นน่ะ อยู่ลาวบ่มีขายเด้พี่น้อง เวลาสิสั่งของแต่ละอย่างต้องสั่งมาจากไทยนะจ๊ะ
มันเข้าเพจไหนบ่
เขามีขายอยู่แล้วตามเพจนะ
อ้าว
มันอยากได้จักแมตจักแมตเขามีขาย เฮาเข้าไปเบิ่งแล้วก็
แล้วก็มา
โอนเงินให้เขาก็ส่งมาโลด บ่ได้ยาก
มันเป็นกระสังแบบอะ อย่างบ่
ก็เป็นมุ้งแหละเขาเอิ้นกระสัง
คือแยงลานเท่านี้
เออ เขาก็หยิบสี่เหลี่ยม ทั้งพื้นทั้งหน้าทั้งหลัง
อันนี้มันแบบเป็น
บ่ พื้นเขานะเขาใส่ผ้าลานพร้อมเด้ ขึ้นมาสูง ก็บ่ได้แพง 2 เมตร
มันจะเฮ็ดเตียงไว้หมดแล้วนี่ไว้
ประมาณส่ำเตียงนี่แล้ว
มันไว้บ่ให้หมด
300 กว่าบาท
มันก็เป็นชุ่มเป็นชุ่มของใครของมัน
บ่าวหมีก็ว่าสิเลี้ยงอยู่พี่น้อง จักสิบ่ได้ไปหาเยื่องยากคือยายลี เออ อยากยามใดก็จกเอาอยู่แน่นมุ้งมานั่น
เลี้ยงกับข้าวเลี้ยงแล้วพวกมีใบมะเขือโคตรนะ
มันกินเบิดหญ้ากะเฮามีอยู่หญ้า
บ่มีแล้วบ่ได้ปลูกหญ้า
นี่หน้าเฮือนน่ะเด้ มันโป่งอยู่มันซุ่ม
ให้มื้อหนึ่งก็เบิดฮอดบ่พอกิน
อ้าว ก็บ่ได้เลี้ยงหลายปานนั้น เลี้ยงหลายก็ยากอีก บ่มีอาหารให้กิน
หญ้าบ่เทิงมัน
สวนกล้วยเฮาก็บ่ได้ปลูกเป็นสวนเนาะ ก็มีด้ามต้นด้ามใดนี่ก็สิบ่พอกันกิน
มื้อหนึ่งมันก็เบิดแล้วไม่ต้องกล้วย
มันอาหารมันก็สิเป็นใบกล้วย ใบอ้อย หญ้าเนาะ ใบข้าวโพดมันก็กิน เออ ใบไผ่เฮาหลายอยู่เด้ อยู่หนองพุ้น
ใบไผ่ก็เอาตัวอ่อนๆ
ใบไผ่ ใบไผ่น่ะหลายพี่น้อง ใบไผ่อัน ใบไผ่ไร่ ใบไผ่บงน่ะ มันใบใหญ่เด้ ใบส่ำ 2 นิ้ว 3 นิ้ว ไปขายเห็ดกับขายหมากโมน้อย
เก็บหมากโมน้อย
ได้ประมาณ 200 กว่าบาทนี่แหละ โอ้ย รวมๆ หมากโมก็ถุงละ 10 บาท เห็ดถุงละ 20 บ่ได้ขายแพงพี่น้อง บ้านเฮาก็สิประมาณนี้เนาะ
บาท เดี๋ยวส่ง 20 บาท
เห็ดถุงพิมพ์แล้วหมากโมมันจะขาย
เพิ่นเฮ็ดถุง 10 บาท แต่ถุงบักใหญ่มันก็พอซื้ออยู่ บอกว่าเฮ็ดถุง 20 เฮ็ด เติมจากนั่น
เอาก็ถุง 20 เลยแล้ว โอ้ย อีวันหนึ่งเลยหนึ่งบ่ชุกนะ แข้งกระเด้ละข้างไว้อีกค่ะ
หมากโมหาต้มเอา
ต้มเอา ลวกเอา ต้มเอา
เป็นหนึ่งบ่จะกินไหน บ่ ต้ม
เออ ไปถอดหม้อหนึ่งแล้วไหมคะ
บ่ได้แม่นต้มเป็นหน่วย อันลอกเปลือกออก คันสินึ่งก็ลอกเปลือกแล้วก็ผ่าเคิ่งเป็นเสี่ยงเสี่ยง
กระดานจะเป็นอันไหนทำบ่คือต้ม ต้มมันสิ
นี่ไปแม่มาขึ้นถอกลงหม้อหนึ่ง เอาสองหัวลง
นึ่งเป็นหน่วยบ่
เอามันบ่ยาก
บ่ผ่าบ่
บ่ได้ใหญ่กระปอกเปลือก
บ่ใหญ่ ทำแล้ว
ยายรุ่นน่ะไปขายแต่เช้าพุ้นพี่น้อง ได้หยังแน่ไปขายมื้อเช้านี่ยายรุ่น
ได้แต่เห็ดเฮ้ย
ได้แต่เห็ด
เบิดแหละ
บางมื้อก็หมากแตง บางมื้อก็หมากเขือ หมากบวบ มื้อเช้าได้แต่เห็ดว่าซั่น เพิ่นก็เก็บขายซุมื้อเนาะ ได้มื้อละ 5 และมื้อละ 10 พี่น้องจ๋า
อันนี้ก็ได้ 40 บาทแล้วมื้อนี้นะ
ไปขายยังหมากแตง
แม่น
ยายมาก็เก็บขาย
มื้อเช้านี่เราก็ได้สองถุง
ของเราลกเลยของเรา
มื้อนี้
บ่ หมากแตงใหญ่มันบ่ค่อยเปลืองเด้ ถุงหนึ่งก็สี่ลูกห้าลูก
ตามนั่นแล้ว ห้าลูก หกลูก
สิไปขายแพง 50 60 ก็บ่ได้พี่น้อง บ่มีผู้ซื้อ มันแพง บ้านเฮาคือ เขาสิมองว่ามันแพง แท้จริงมันก็บ่ได้อันนั้นดอกเนาะ
เงินมันก็หายาก
10 บาท 20 บาทอะ พอดีขายง่าย
ไม่เท่าลงมาบ่
นี่ค่ะ
หลายคนว่าทำไมขายถูกจัง ถุงเบ้อเร่อเลย
ดูนี่สิวะ
ขายแพงบ่ได้
ทำก็หายากเนาะ ขายแพงหลายก็
นี่แหละคือยายรุ่นนี่น่ะ แล้วไปขายมาได้ 60 บาท แล้วก็ไปซื้อต่ออีก ซื้อปลาแดกแป้งนัว ซื้อแฟบ ซื้อนั่นซื้อนี่
ว่าสิบ่ไป ไปช่องมึงเฮ็ด เพราะว่า อ้าว ว่าสิบ่ามื้อเก็บ เพราะว่า
มื้อเช้านี่ อันนั้นเก็บได้สองกะละมัง เมื่อวานเพิ่นก็เก็บแล้วเพิ่นก็นึ่งกิน
เก็บดอกเองเก็บคักมาเนี่ย
แต่ทั้งนี้
เองจังบ่ามื้อเฮ้ย
อันขายนำกัน จ่ายนำกัน
อ้าว ไผ่หญ้าที่ไปเกี่ยวมื้อนั้นนะ พ่อใหญ่สร้าง เบิ่งได้พี่น้อง ที่เพิ่นลงไปเกี่ยวกับแม่น้องเมยนะ ไผ่หญ้านี่ เห็นบ่ ไผ่แล้วเรียบร้อย มุงหลังคา
ยังบ่พอ ยัง
เรียบร้อย นี่ยังโจ่งโป่งอยู่นี่ บ่ทันแล้ว
ยังกินข้าวแล้วก่อนอยู่ไผ่
เออ ไผ่มาใส่นำหลัง
เดี๋ยวนี้ดอกไผ่เนาะ
แต่ว่ายามฮ้อนยามแดดนี่นะ เย็นสบายนะจ๊ะ
บ่ได้ สาวอีก
บ่มี
เพิ่นไผ่เอง หญ้าก็บ่ได้ซื้อดอก ไปเกี่ยวเอาอยู่สวน นี่ แต่ของแม่น้องเมยนี่ยังบ่ทันได้ไผ่อยู่ เขาขายก็แพงได้ ไผ่หนึ่งก็ 25 30 พุ้น
คือบ่ซื้อเอาขี้หมูนั่นมันเป็นหยัง ยำกูดบ่
ตัวนี้มันก็ยังอันนั้นข้างใน
จักแล้ว
เอาเด็กๆไปใส่เบิดแหละ บ่าวแป๊บสาววัน
มาเพิ่นโหลดคลิปอยู่บ้าน
ขึ้นบ้าน หลานสาวแสงนะจ๊ะ แสงก็เฮ็ดเค้ก ตั้งแต่หนาวมาเพิ่นก็บ่ น้ำก็บ่ค่อยได้ขายปานใดดอก แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเค้กซุมื้อ
แข็ง
เอาบ่เสมอมา
อยู่ออกมาแล้ว
บ่กินปังนึง
เชื่อไว้มันก็ เพราะว่าอยากตำในหมู่หักเพิ่นมาใกล้
ไม่ใช่ มันเกี่ยวตะปูเพิ่น มันจะคาหัว
ยายรุ่นยายมาก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องจ๋า ว่างจากสวนกะอยู่หูก เพิ่นสิตำหูกคนละเครือเนาะ ผู้หนึ่งตำผ้าตัดเสื้อ ผู้หนึ่งตำผ้าเบี่ยง ผ้าพันคอ
ปิ้นก้นสกัดในผู้หนึ่งปิ้นหน้า
เอาสิหม่องตำตรงนี้แล้วติ นี่เด้ คือบ่ตำแต่ตรงนี้
ไว้หม่องนั่นก็อันที่เอาเตียงไว้ อันทางนั้นก็ให้รถเองเข้าตาราง
นี่นะจ๊ะ
เนี่ยตัวหนึ่งก็เป็น
หลังจากที่ตำสานแล้วก็บ่มีหยังเฮ็ดพี่น้อง ก็เลยลงทุนให้ตำหูกอยู่นี่แหละ นี่ สถานที่ทำงาน หลังคากับพันแล้วยังจกโป่งยังอีก เสียไผ่หญ้ามาใส่ใหม่
บ่ทันพอ
ใกล้อยู่ดอกยามแลงมันห่มไปเพื่อ
ก็เย็นสบายสบาย สถานที่ทำงานบ่ต้องเปิดแอร์พี่น้องจ๋า ช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างเย็น ลม
แต่พัดลมก็ยังบ่ได้เปิดเนาะ
อยู่บรรยากาศอยู่เถียงไฮ่เถียงนาก็สบายเด้อพี่น้อง เมื่อก่อนนี่ยายรุ่นน่ะแล้วข้าวแล้วเมืออยู่บ้าน เล้าข้าวเพิ่นก็ไว้อยู่บ้าน มานอนเฝ้าเล้าข้าวแต่ละมื้อ
เอามาแล้วก็บ่เมือแล้วบัดนี้
บาดนี้ก็ยากนั่นยากนี่ มาอยู่นาสบาย ปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่งัวควายก็อยู่นา เล้าข้าวเพิ่นออกมานาแล้ว บ้านก็ปล่อยร้างไว้ฮะ เตรียมขายแต่บ่มีผู้ซื้อ เออ ผู้ใดมีเงินก็มาซื้อเอาเด้อพี่น้อง คนที่อยู่เมืองนอกเมืองนานั่นน่ะ
เอาซื้อไปอยู่นะบัด
เอาก็ซื้อไว้ขายก็ได้ดินดอนตอนหญ้า เมื่อก่อนน่ะสถานที่ตรงนั้นก็กว้างอยู่ แต่ว่าตั้งแต่แม่บ่มีป่วยหว่าง 7-8 ปีที่แล้ว
ก็เลยขายไป
ก็ขายไปครึ่งหนึ่ง ยังเหลือแต่เฮือนยายรุ่นนั่นแหละ
ขายอยู่ขายแล้วเพิ่นเซาจบดี ปัวแล้วเพิ่นเซาอะ
ก็ยังบ่เสียเงินเนาะ
เออ คันแม่นว่าอัน
ตอนคุณยายป่วยเนี่ยก็เสีย ขายดิน ขายวัว ขายข้าว ขายหยังได้รักษาเบิดหลายเขื่อนเนาะ แต่ยังดีที่กลับคืนมาปกตินะจ๊ะ แต่ว่ายายรุ่นเพิ่นก็คันมีผู้ซื้อเพิ่นก็สิขายบ้านอยู่บ้านเพิ่นนั่น ขายบ่แพงดอกพี่น้อง บ่ได้ฮอดล้าน ทั้งดินทั้งเฮือนสองชั้นเนาะ เฮือนก็ครึ่งไม้ครึ่งปูน ทั้งหมดอะอยากขายเท่าไหร่ยายรุ่น บัดหามีผู้อยากซื้อ
600,000 ได้บ่อะไรดอก
600,000 ตอนแรกตั้งเป้าว่า 700,000 พี่น้อง ทั้งเฮือนทั้งดิน แต่ถือว่าถูกเด้
ขายบ่ต่อเด้อ อันนี้รุดแล้วแล้ว
600,000 น่ะคือรวมเบ็ดเสร็จทุกอย่างนะจ๊ะ
แล้วบ่เลยเด้อ ยังก็มีหมากไม้หมากตอก
ไม่มีราคาลด ไม่มีราคาต่อ ต้นหมากม่วงก็มี ต้นมะขามก็มีรอบๆบ้าน ทั้งมีทั้งมะขามหวานพร้อมเนาะ ต้นลำไยพร้อม
หน่อไม้ก็มีพร้อม
แต่ว่าเพิ่น ดินซุมื้อนี่ก็แพงเนาะ
กอหน่อไม้ก็มี หมากพร้าวก็มี เป็นหมากเรียบร้อย
หมากพร้าวก็มี กอหน่อไม้ก็มีนะจ๊ะ ต้นหมากมี่ก็มี
แม่น
เฮือนยายรุ่น
น้อยมีเบิด
ถ้าเพิ่นขายได้เพิ่นก็อยากมาปลูกอยู่นาแหละพี่น้อง มาสร้างบ้านอยู่นานี่แหละ ที่เพิ่นถมดินไว้ เออ ขนาดถมดินก็ยังบ่มีเงินจ้าง บ่าวหมีต้องมาจ้างให้อีก
คนบ่มีเงินเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้
นี่เพิ่นถมดินไว้แล้วปีที่แล้วนี่เนี่ย นี่ ตรงสวนเพิ่นแหละ ถมสูงขึ้นแล้ว พอแล้ว คันแม่นเพิ่นขายตรงนั้นได้ เพิ่นก็สิมาปลูกสร้างตรงนี้ แต่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ดใหญ่ดอกเนาะ เฮ็ดบ้านชั้นเดียวพอดีอยู่
เฮ็ดใหญ่ตัวเอง
เฮ็ดเฮือนนี่เฮ็ดใหญ่หลายกะอันนั้นอีก เฮ็ดพอดีพอดีเนาะ
คือเก่าเองเลยเนาะ เออ
บ่แม่นว่าเว้าได้ ซุมื้อนี่เฮ็ดก็บ่ค่อยได้อยู่ดอก ส่วนใหญ่ก็อยู่นี่แหละ เถียงไร่เถียงนา เห็นบ่ หลังที่บ่มีสร้าง เพราะว่าสาเหตุที่เฮ็ดใหญ่ส่ำนั้น เพราะว่าเป็นคนครอบครัวใหญ่หลายคน ก็เลยเฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานอยู่เนาะ ก็เฮ็ดเพื่ออนาคตแน่แหละ ก็เลยเฮ็ดใหญ่แน่ แต่สุดท้ายก็หลักๆก็มีแต่อำมาลานั่นแหละอยู่ กับน้องเมย
ใหญ่หลายก็คัน
ที่เหลือก็นอนอยู่เถียงอยู่หยังไปเนาะ ขนาดยายลีน่ะเฮ็ดเฮือนแล้ว หลังบักใหญ่อยู่ในบ้าน เฮ็ดแล้วผัดขึ้นไว้แล้ว ผัดออกมาอยู่นาพี่น้อง ไปหาเงินสองเฒ่าตั้งแต่จักแม่นจักปีจนว่าเฒ่า กลับมาอยู่บ้าน มาอยู่เถียงนาเสย
ก็เฮ็ดไว้ให้ลูกอะนะ
สุดท้ายก็ให้บ่าวแป๊บมาอยู่เนาะ ตื่นเช้าบ่าวแป๊บก็หนีมาพี้คือเก่า
โอ้ย จักหน่อยลูกสาวมา ลูกสาวแล้วก็นอนอีก
บ่แม่นว่าเว้าเด้ ซุมื้อนี้ส่วนใหญ่เขาก็อยากออกมาอยู่ไร่อยู่นา มันสบายเนาะ เมื่อก่อนนี่หมู่บ้านแถวนี้น่ะ มันมีแค่บ่พอห้าหลังพี่น้อง มันมีแต่เถียงนา ซุมื้อนี้ก็เริ่มเป็นหมู่บ้านใหญ่แล้ว
แบบอยู่ไสแล้วอยู่เนาะ กินแล้วก็นอนอยู่
เนาะ อยู่แบบสบายๆ ดีแล้ว แบบ
ขอสมัครได้ก็ยังอยากสมัครออกมา
การที่มาสร้างอิหยังใหญ่โตก็เป็นภาระ
มันมากทั้งเทิงบ่สิได้ทั้งลุ่มประเทศ
เป็นหนี้เป็นสินเด้ บ่ได้น้อยๆ เนาะ สิ่งที่บ่าวหมีเฮ็ดมานี่ก็บ่แม่นว่าบ่าวหมีมีเงินเยอะแยะมากมายเด้พี่น้อง หลายคนอาจจะมองว่าอย่างนั้น แต่เบื้องหลังบ่าวหมีเป็นหนี้เยอะแยะเนาะ เป็นหลายแสนพร้อม แต่ว่าใช้หนี้ก็เบิดแล้วล่ะ เฮ็ดบ้านน่ะก็เบิดหลายแสนพอสมควร เป็นหนี้พร้อม แล้วมาจ่ายนำหลัง ซื้อรถนี่ก็บ่ได้ซื้อเงินสดพี่น้อง เป็นหนี้ 200,000 พุ้น ทั้งหมดอะ 900,000 มาจ่ายหนี้จ่ายสินอีกจนว่าเบิด ล่าสุดก็เป็นหนี้ปีที่แล้วอีก เรื่องอำมาลาอีกก็หมดหลายแสนเนาะ มาซ่อมรถเจ้าของอีกหมด 280,000 เห็นบ่
เงินเป็นล้านเลยรถ
แต่ว่าเงินมันก็บ่ได้หามาง่ายๆ เนาะ ก็เกือบตาย ในเมื่อเฮาเป็นหนี้หลาย เฮาก็ต้องหาหลาย เพื่อสิได้ใช้หนี้ใช้สินให้มันเบิดไวเนาะ คันบ่หาก็บ่ได้พี่น้อง แต่เบื้องหน้าหลายคนเห็นอาจจะแบบ เออ ดูดีมีเงิน แต่เบื้องหลังนี่ก็เกือบตายคือกัน สิ่งที่ได้มาก็มากับพร้อมกับหนี้สินนะจ๊ะ บ่มีไผดอกที่มีเงินแบบบ่ได้มีหนี้มีสินนั่นน่ะ เออ บ้านก็ได้มาพร้อมกับหนี้สิน ยายลีลาวได้ส่ำนั้นก็เกือบตายพุ้น ไปเฮ็ดงานอันเลี้ยงงัวอยู่ไทยจักแม่นจักปีเนาะ
โอ้ย ไปแต่ลูกน้อย บ่ได้ให้กว่าจะได้เฮือนอยู่นะ
ตั้งแต่ลูกหัดย่างกันหนีป๋าไปเฮ็ดงาน
ก็บ่ได้แพงเด้พี่น้อง
ยายมาก็กว่าลาวสิได้เฮือนส่ำนั้น ลาวก็ไปทำงานกับผัวลาวจักแม่นจักปี
ลูก 2 ปี ปีที่ 3
เห็นบ่ลูกลาวจั่งบ่มีผู้อยู่นำจักคน เพราะว่าลาวบ่ได้เลี้ยง อยู่นำแม่ใหญ่เพิ่นเนาะ ลูกสาวลูกชาย จนว่าได้เมีย จั่งได้ขึ้นมาแต่งลูก แต่ซุมื้อก็ลูกไปต่อ แต่ซุมื้อคือสิบ่ได้ไปแล้วแม่นบ่ยายลียายมา เออ นอนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ้าน มีเฮือนเป็นของเจ้าของแล้วเนาะ ถึงสิบ่ใหญ่บ่โต แต่ยายมาน่ะเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเด้พี่น้อง สองผัวเมียเพิ่น เพิ่นบ่ได้จ้าง ออกแบบเอง เฮ็ดเอง หาเงินสร้างเองบ้านเพิ่นเนาะ กว่าเพิ่นสิได้ส่ำนี้ เพราะฉะนั้นก็พอแล้วส่ำนี้ ส่วนที่เหลือก็หากินเองพี่น้องจ๋า บ้านเฮาก็อยู่แบบบ้านเฮานี่แหละ บ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อ หาอยู่หากิน แม่น เงินก็พอได้ใช้แหละ ได้มื้อละ 5 ละ 10 นี่ขายหมากถั่วหมากแตงนี่นะ ได้มาแล้วก็ซื้อต่ออีกเด้ บ่แม่นว่ามีเก็บเด้ ซื้ออันผงซักผ้าถุงหนึ่งก็เป็นร้อยแล้ว ผงนัวโลหนึ่งก็เป็นร้อยแล้ว เออ เนาะ ทุกอย่างที่เฮาผลิตเองบ่ได้ เฮาก็ต้องซื้อ อันใดที่เฮาหาเองได้ เฮาก็พยายามหาพี่น้องจ๋า เนาะ นั่นแหละก็เป็นกำลังใจเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้ว วันที่ 29 ธันวาแล้วมื้อนี้ หลายคนก็ปิดการปิดงาน หยุดการหยุดงานแล้วก็กลับมาบ้าน มาส่องมาหาครอบครัว หาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เป็นวันพักผ่อนของครอบครัว พาครอบครัวไปเที่ยว หรือว่าแค่มีเวลาอยู่กับครอบครัวก็มีความสุขแล้วเนาะพี่น้อง นานๆทีสิมีโอกาสได้มายามบ้านยามเมือง เพราะเฮ็ดงานเบิดปีเบิดแล้ง สิหยุดอยู่ปีใหม่กับสงกรานต์ที่หยุดเหิงๆแน่ เออ เบิดหั้นก็หยุดมื้อเดียวสองมื้อ บางคนเฮ็ดงานบ่มีมื้อหยุดก็มีเด้พี่น้องจ๋า โดยเฉพาะคนที่ทำงานในโรงพยาบาลเนาะ พยาบาล ทหาร ตำรวจ รปภ. แม่บ้านจั่งซี้ หรือว่าคนที่ทำการเกษตร มันก็หยุดบ่ได้เนาะ คือบ้านเฮาเนี่ยก็อยู่แบบง่ายๆ ก็บ่ได้มีการมีงานเป็นหลักเป็นแหล่ง ก็อยู่แบบนี้ก็บ่มีมื้อหยุด บ่มีมื้อพักผ่อน ก็หยุดแหน่ พักผ่อนแหน่ กินแหน่ เที่ยวแหน่ เฮ็ดแหน่ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า ร่ำรวย ร่ำรวย ปราศจากโรคภัย ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
ปีใหม่
เห็นบ่ ยายรุ่นน่ะกินแล้ว แล้วก็ยาวต่ออีก เออ อันนี้คืองานของเพิ่นนะจ๊ะ มื้ออื่นสิได้ตำบ่ยายรุ่น
ยัง
ยัง มื้ออื่นบ่ตำ
อันนี้หูกคนที่สองพี่น้อง
ไปก็ยังปั้นหลอดปั้น
ลงทุนให้พอได้ 5 ได้ 10 นำหมู่ ดีกว่าไปรับจ้างเขา ก็กว่าสิได้มื้อละ 10 บาท 20 บาท ตำจนว่าดากกะสิรู้พุ้น
โอ้ย